ท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง Leadership Communication in Crisis Time ภาวะการนำด้วยการสื่อสารในยุควิกฤต ว่าวิกฤตเนี่ยผู้นำเนี่ยจะต้องสื่อสารด้วย ตอนที่แล้วผมพูดถึงเรื่องการตัดสินใจของผู้นำในภาวะวิกฤต วันนี้พูดถึงการสื่อสารของผู้นำในภาวะวิกฤต ว่าการสื่อสารที่ดีนั้นในภาวะวิกฤตต้องสร้างอะไรให้เกิดขึ้น สื่อสารที่ดีต้องสร้างหนึ่งความมั่นใจ ความมั่นใจนั้นจะเกิดได้ยังไง ก็มีแนวทางที่ทำให้เกิดความมั่นใจว่าเราต้องสื่อสารอย่างจริงใจ นะครับ พูดอย่างจริงใจ พูดอย่างตรงไปตรงมา พูดแบบมีความมุ่งมั่น เพื่อให้คนรู้ว่าเรานั้นถือบังเหียนอยู่เราไม่ใช่เป็นคนที่ ลอยลอยค้างฟ้าเพ้อเจ้ออยู่ แต่ไม่มุ่งมั่น และเป็นคนที่มีความละเอียดละออทุก กระบวนนิ้ว หมายความว่าเราได้คิดมาหมดสารตะ เราได้เห็นว่ามีความเป็นไปได้กี่ทาง มีฉากทัศน์กี่ทาง มีข้อดีข้อเสียในแต่ละอันยังไง เราชั่งน้ำหนักแล้ว เรามองว่าทางที่เสียน้อยสุดในยามวิกฤต แต่มีประโยชน์สูงสุดคืออะไร ถ้าเราสื่อให้เขารู้สึกมั่นใจได้ด้วยว่าเราเนี่ยได้คิดมาอย่างครบถ้วนกระบวนความหมด โดยการสื่อสารที่ดีนั้นเนี่ยความมั่นใจจะเกิด และก็ทำให้เขารู้ว่าเราก็เป็นคนรอบคอบนะ คิดมาทุกกระบวนความแต่ว่าไม่มีจุดใดเลยที่เรานั้นไม่ได้ผ่านความคิดเรา เราระวังระวัยทุกอย่างเข้าใจหมดว่ามนุษย์เป็นเช่นใดจุดอ่อนอยู่ตรงไหนจะล้มเหลวได้ตรงไหน ถ้าการสื่อสารแบบนี้ที่ผมพูด จะสร้างความมั่นใจ การสื่อสารผู้นำสำคัญมากเพราะผู้ตามเนี่ยมองผู้นำอยู่ ถ้าเราสื่อสารแล้วเขาไม่มั่นใจเนี่ยจะโกลาหลทั้งแผ่นดิน คนก็จะเริ่มทำตามใจตัวเอง จนร่วมมือกันไม่ได้ฉะนั้นการสื่อสารของผู้นำเนี่ยสำคัญยิ่ง ในภาวะที่มีปัญหาโควิดเกิดขึ้นเนี่ยนายกลีเซียนลุงของสิงคโปร์ออกมาพูดกับประชาชน เขาแสดงอาการบางอย่างเหมือนที่ผมพูดนี้ แต่อาจจะไม่ครบทุกอย่าง แต่ก็เพียงพอที่ทำให้คนเกิดความมั่นใจว่าผู้นำยังกุมบังเหียนอยู่นะ ยังไม่ได้ปล่อยปละละเลยท่านผู้นำที่ไม่สร้างความมั่นใจเนี่ยเป็นอันตรายต่อสถานการณ์ที่คนตื่นตระหนกมากครับ อันนี้สำคัญยิ่งท่านจะต้องสื่อสารและมันผู้นำที่เฉยจะไม่มีทางที่จะนำนำคนได้ครับ ผู้นำต้องสื่อสารและสื่อสารในสภาพที่ทำให้เกิดความมั่นใจไม่สื่อสารไม่ได้นะครับ ไม่มีผู้นำคนไหนเป็นผู้นำบนโลกได้เป็นใบ้ แต่เป็นใบ้นี่เพียงเพราะพูดไม่ได้ แต่บางคนพูดได้แต่เหมือนใบ้ก็คือไม่พูดหรือไม่สื่อสารหนักเลยครับฉะนั้นการสื่อสารเป็นเรื่องใหญ่ของผู้นำจะต้องสื่อสารให้เกิดความมั่นใจ อันที่สองผมคิดว่าการสื่อสารที่ดีเนี่ยจะต้องทำให้เกิดความหวัง ทำให้คนรู้สึกว่ามีความหวังลิบหลีก็ตามอย่างสมจริงตามสถานการณ์แต่มีความหวังไม่ใช่ไม่มีความหวังเสียเลย การสื่อสารที่ดีเนี่ยต้องหารูความหวังเปิดให้เขาเห็นว่ามีความหวังนะ ความหวังนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่า เราเชื่อว่าสถานการณ์นี้เราจะควบคุมมันได้ในที่สุด มันจะไม่ใช่เป็นสถานการณ์ที่ไร้การควบคุมเสียทีเดียว มีโอกาสจะควบคุมมันได้ มีโอกาสจะหลุดพ้น มีโอกาสจะฝ่า มีโอกาสจะจะผ่านพ้นได้ด้วยกัน การสร้างความหวังนี้สำคัญมากแบบไม่หลอกเขานะครับ อย่าพูดแบบโดนัลด์ทรัมป์นะครับ พูดมาเรื่อยๆว่าควบคุมได้ควบคุมได้แต่พูดลอย และทุกครั้งก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่การสร้างความหวังเป็นการพูดโคมลอย สร้างความหวังนั้นรู้อยู่จริงว่ามีวิกฤต แต่วิกฤตนั้นอยู่ภายใต้การควบคุม ที่เราพอคุมได้ ไม่ใช่เราไม่ทำอะไรเลย อันนี้สำคัญมาก สร้างความหวังว่ามีผู้นำกำลังควบคุมอยู่ และแสดงความรู้สึก ห่วงใยนะครับว่า ฉันห่วงเธอ ในฐานะเป็นผู้ตามในประเทศนี้ เราเป็นนายกอบต เป็นนายกเทศมนตรี เราเป็นนายกอบจ เราเป็นใครในตำแหน่งใดก็ตาม คนที่อยู่กับเราที่นั่นเนี่ยเขาต้องการรู้ว่าผู้นำนั้นมีหัวใจเหมือนกัน ไม่ใช่เพียงแต่มีหัวที่อธิบายได้ด้วยสมอง แต่ว่าขาดหัวใจที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเขารู้สึกความเจ็บปวด ความทุกข์ ความห่วงใย ความกลัว ความรู้สึกไม่ปลอดภัย ความหวังนี่สำคัญมากเลยที่เราต้องสื่อสารว่าฉันห่วงเธอ และไม่ใช่ห่วงเธอเท่านั้น ฉันอยากที่จะให้เธอรู้ว่าเธอมีความมีคุณค่าสำหรับฉันจริงๆ การเป็นผู้นำเนี่ยต้องทำให้ประชาชนของตนเนี่ยรู้ว่าประชาชนนั้นอยู่ในตาของเขา อยู่ในสายตาเขา ไม่ใช่เพียงแต่เขามีความรู้สึกห่วงเฉยๆ แต่อยู่ในสายตาแห่งความปรารถนาดี ความต้องการช่วย การไม่ทอดทิ้ง นี่คือสิ่งที่ผู้นำต้องทำในการสื่อสารในภาวะวิกฤตอย่างยิ่ง อันที่สามเนี่ยผมก็ผู้นำเนี่ยจะต้องสื่อสารให้คนอยากร่วมมือกัน ไม่ใช่ตัวใครตัวมันต่างคนต่างแก้ ตัวแล้วก็ไม่ไม่ยอมร่วมมือกัน ต้องสื่อสารให้ชัดว่าต้องร่วมมือกันในในประเทศนี้ ไม่ว่าเป็นหน่วยใหญ่หน่วยย่อย ร่วมมือยังไง ร่วมมือเพราะอะไร ร่วมมืออย่างไร ต้องร่วมมือกันแล้วมันดียังไง ปัญหามันจะลดลงได้ยังไง ถ้าเราร่วมมือกัน ต้องแสดงความร่วมมือให้เขาเห็นในในทีมผู้นำ ต้องทำให้เขารู้ว่าทุกระดับชั้นต้องร่วมมือ ต้องหาทางร่วมมือ การร่วมมือมันยากกว่าการไม่ร่วมมือ เพราะเราต้องมีการผ่อนสั้นผ่อนยาว มีการยอมสละบางอย่างเพื่อเห็นแก่ส่วนรวม ดังนั้นการร่วมไม้ร่วมมือนั้นจึงต้องแสดงอาการแห่งการที่เรายืนขึ้นแล้วผ่อนสั้นผ่อนยาวกันและกันช่วยกัน นี้สิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสื่อสารผู้นำ สื่อสารเสร็จ จะต้องมีความร่วมมือ ไม่ใช่สื่อสารเสร็จคนกระเจิง ไม่มีทิศไม่มีทางเลย ไม่รู้เลยให้ทำอะไร หรือบอกให้ร่วมมือแต่ไม่บอกให้ร่วมมือทำอะไร ไม่รู้เลย ต้องพูดชัดให้ร่วมมือทำอะไร ทำอย่างไร ทำที่ไหน ทำเมื่อไหร่ ทำกับใคร ชัดเจน อันสุดท้ายที่สี่คือความชัดแจ้ง นะครับ การสื่อสารต้องชัดแจ้งไม่ให้ตีความคลุมเครือ ต้องดักทุกทางว่าจะตีความผิดได้ยังไงบ้าง และอะไรที่เขาเองจะใช้ สถานการณ์เขาเป็นตัวมาตีความให้เกิดความเข้าใจผิด และเขาก็จะพาไปผิดทิศ เราก็ต้องบล็อกไว้ว่าไม่ใช่อย่างนี้นะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คืออย่างนี้ที่ท่านผู้นำกำลังสื่อสารอยู่ฉะนั้นผู้นำต้องสื่อสารชัดกระจ่าง จนไม่มีเหลือช่องว่างมากนักในการจะตีความเข้าใจผิด ผมคิดว่านี่วิธีการสื่อสารของผู้นำในยามวิกฤตเนี่ยในความเห็นผมอย่างน้อยต้องมีสี่ข้อนี้ คือสร้างความมั่นใจนะครับ ต้องสร้างความหวัง และต้องสร้างความร่วมมือ และต้องสร้างความชัดเจน ถ้าเราทำสี่ข้อนี้โอกาสเป็นไปได้ ฉะนั้นผู้นำที่สื่อสารอย่างนี้เก่ง ก็จะเป็นผู้นำที่สามารถรับความร่วมมือได้ดีในยามวิกฤต วันนี้เราเห็นผู้นำหมดโลก เจอโควิดเข้าไปเนี่ย ทุกคนเนี่ยเปิดเผยตัวตนออกมาหมดเลย ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน ภาวะผู้นำตัวเองเป็นยังไง เราก็จะเห็นผู้นำแต่ละคนที่รับไม่เหมือนกันเลยครับ เห็นตั้งแต่ในยุโรปในอิตาลีใช่ไหมครับ อังกฤษ เราเห็น ผู้นำของเดนมาร์ก เราเห็นผู้นำของประเทศหลายประเทศในยุโรปทั้งที่โดนแรงไม่แรง สเปน ผู้นำอเมริกาที่โดนหนักมาก ผู้นำจีน ผู้นำเกาหลี ผู้นำไต้หวัน เราเห็นผู้นำสิงคโปร์ เห็นผู้นำไทย ฉะนั้นแต่ละคนต่างต้องสื่อสารทั้งสิ้น ฉะนั้นไม่มีใครที่จะไม่ถูกบังคับให้สื่อสาร แต่เราจะสื่อสารยังไงเล่าในภาวะวิกฤตที่จะเกิดประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาวิกฤตอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่ผมฝากข้อคิดครับ